ลำคัสตอม 20.5 นิ้ว ลูกอีเล่ขาว ตั้งไปที่ศูนย์กลาง ใช้กล้อง VTZ 4x16 x 44 SF ยิงประมาณ 6 เสาไฟ เดี๋ยวไปดูเป้าจะนับให้แน่ใจว่ากี่เสาไฟกันเนี่ย จะลองเล็งตรงกลางดูเลย เป็นด่านฝนนะครับ ฝนตกไปปล่อยเลยปล่อยแรงด้วย คาดมอไซค์ยิง กล้องมัวไปละ ขอแก้ไขไม่เล็งตรงกลางอ่ะจะเล็งเขียดที่8ลำกล้องยังไม่ได้บากร่องนะเลยไม่มีขอเกี่ยวปลอกต้อง ใช้มีดแงะ เดี๋ยวยิงนัดที่2จะลองยิงดู3นัด ว่าเป็นยังไงไอ้6เสาไฟเนี่ย ก็ ยิงครบไปแล้วครับยิงไป3นัดนะแต่ถ่ายแค่2นัด ยุ่งยากจริงๆกับไอ้การถ่ายเนี่ย เดี๋ยวลองนับดู ยิงลูก อีเล่ขาวไป3นัดแล้วก็9 มม. บุลเลต124 เกณฑ์ลูกจริงปอก สีเงิน ไป1นัดด้วยปืนซิก P365 เดี๋ยวลองนับดูกันเลย ทีนี้นะ อันนี้นับเป็น1เสาไฟ2เสาไฟ3เสาไฟ4เสาไฟ 5เสาไฟ และ เสาไฟที่6ฮ่าฮ่าฮ่า เงียบปิดเลยครับ โดนหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยโดนครับโดน นี่ครับ แต่ลูกกระสุนเข้าขวางเลยนะ รอยเงี้ยรอยเข้าขวาง เป็นลูกทายาวกระสุนทะลุผ่านลังกระดาษมา แล้วก็เข้าขวาง ส่วนลูก9 มม. ไปไหนไม่รู้ โอ้ ทะลุเลยครับ โอ้นี่ ยิง3นัด อยู่ทั้ง3นะครับ ถ้าเป็นเทียบเป้าหมาย ตัวคนเนี่ย ได้เลยนะ6เสาไฟ กี่เมตรก็